วันที่ 4 ธันวาคม 2557 นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสภากาชาดไทย ร่วมลงนามถวายพระพร หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเทิดพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ณ ห้องรับรอง อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย โดยในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ สภากาชาดไทย ได้จัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา ซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้เปิดให้บริการตรวจสุขภาพ และสมรรถภาพร่างกายให้กับประชาชนทั่วไป พร้อมเปิดให้ชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ และการบรรยายพิเศษ รวมทั้งเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทย และสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย รณรงค์ให้ประชาชนมาร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล 5 ธันวามหาราชอีกด้วย สมยศ ฤทธิ์เจริญถ่ายภาพ ชนิตากิติพัฒน์รายงาน